สวัสดีค่ะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซ่บไซตามะและอบลุงนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมโรงแรมนะคะที่มีชื่อภาษาฝรั่งเศสออกเสียงยากมากเลย ถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยนะคะ โรงแรมนี้มีชื่อว่า Auberge de Plaisance Sakurai ในจังหวัดนารานะคะ เป็นโรงแรมที่มีวิวสวยมากนะคะ เรียกว่าวิวเทพเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูวิวด้านหลังของสาวแซ่บนะ นี่สวยไหม โดยโรงแรมนี้นะคะ เขาก็ชื่อเนี่ยมีที่มาจากภาษาฝรั่งเศสนะ ก็หมายความว่าอยู่ชนบท แล้วก็มีอาหารอร่อยๆให้ทานนะคะ ซึ่งโรงแรมนี้มีห้องพักอยู่ เก้า ห้องนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทานอาหารฝรั่งเศส ที่นารากันค่ะ วิวสวยมากจริงๆ ตอนแรกคิดว่าจะเจอฝนซะแล้วนะคะ แต่ว่าโชคดีไม่มีฝนนะคะ บรรยากาศเขาก็ ตกแต่งได้อย่างสวยงามฮารุฮารานะคะ ตัวเรือนของโรงแรมเนี่ยเป็นไม้นะ ก็ทำด้วยไม้อยู่วิวภูเขานะคะ อลังการมากๆเลย สาวแซบง่วงนอนง่วงนอนอยู่นี่แบบว่าตื่นเลยเห็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือพนักงานนะคะ สามารถพูดภาษาไทยได้เพราะว่าคุณพนักงานนะคะ เคยอยู่เมืองไทยค่ะ นี่นะคะ ใช่ ใช่ พูดภาษาไทยได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ <laughs> あて、て、ลืมแล้ว
แต่ลืมแล้วนะคะ ลองกล่าวทักทาย
ได้
เพื่อนๆเป็นภาษาไทยได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะดิฉันชื่อโทโมมินะคะอ่าดิฉันทำทำงานที่นี่นะคะอืม <laughs> ถ้าอ่ามีโอกาสมาที่ซากุระอิอ่าที่จังหวัดนาราอ่ามาที่นี่หน่อยนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นบริเวณในส่วนของห้องพักนะคะ อืม ห้องสวยมาก น่าอยู่สุดๆ อันนี้เป็นวิวจากระเบียงนะคะ เป็นวิวที่สวยมาก บรรยากาศดีสุดๆไปเลย นี่นะคะให้ดูเงาที่สะท้อนจากบนโต๊ะนะ เราจะเห็นว่ามีเมฆมาด้วย เป็นบรรยากาศภายในห้องพักนะคะ ที่เห็นวิวสวยงามมากเลย เขาก็มีโซนต่างๆนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นโซนชงชากาแฟนะคะ อันนี้เป็น walk-in closet นะคะ แล้วก็ห้องน้ำสวยงามมากมายนะคะ ให้บรรยากาศยุโรปนะคะสำหรับคนที่ต้องการมาพักผ่อนจริงๆ เนี่ยนะคะ พวกเราก็ถ่ายกันเป็นมือระวิงเลยนะคะ นี่ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปรับประทานอาหารกันที่โรงแรมนี้นะคะ โอเบรุจูโดเพลซันสึซากุไรนะคะ ชื่อออกเสียงยากมาก ว้าว อันนี้ให้ดูเป็น Open Table หรือเปล่า เราได้เห็นการทำงานของเชฟนะคะ อ๋อ จริงอาหารฝรั่งเศสในญี่ปุ่นเนี่ยได้รับความนิยมค่อนข้างมากนะคะ ก็นี่วิวสวยงาม ดังนั้นถ้าเอ่อมีโอกาสก็ลองมาชิมดูนะคะ นี่นะคะพอเราเดินเข้ามาที่ห้องอาหารนะคะ เขาก็จะมีเอ่อที่ใส่ mask case นะคะ เพราะว่าตอนนี้ทุกที่ก็กลายเป็น new normal ไปแล้วนะคะ ก็เป็นเหมือนกับซองกระดาษนะ เราก็เอาหน้ากากอนามัยของเราเนี่ยใส่ไว้ในนี้ได้นะคะ ต่อจากนั้นบัตเลอร์เขาก็นำผ้าเช็ดมือนะ มาให้อุ่นร้อนๆ เดี๋ยวเราก็เช็ดมือกันนะคะ บนโต๊ะเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ช้อนส้อมนะคะ แล้วก็เอ่อที่เราจะใช้รับประทานอาหารนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นเมนูอาหารนะคะ ว่าวันนี้เขาจะมีอะไรบ้างนะคะ ก็มีทั้งภาษาฝรั่งเศสแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นนะคะ แน่นอนค่ะเราอ่านไม่ออก ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอดูตามเมนูเลยละกันนะคะ ส่วนที่รองจานก็อลังการนะคะ มีเป็นไม้ฉลุชื่อร้านอาหารนะคะ และยิ่งไปกว่านั้นก็คือวิวเทพมากๆเลยนะคะ เราก็จะมองเห็นทั้งเบื้องหลังนี่นะคะก็ถือว่าเป็นการมาพักผ่อนที่แบบรีแลกซ์มากจริงๆ สถาปัตยกรรมที่ตกแต่งภายในที่นี่ก็ถือว่าเป็น Japanese Modern นะคะ มีกลิ่นอายความเป็นฝรั่งเศสนิดๆนะ แล้วก็เชฟญี่ปุ่นส่วนใหญ่ที่ทำอาหารฝรั่งเศสเนี่ย ก็มีชื่อเสียงแล้วก็ทำได้ค่อนข้างดี ที่นี่ก็เป็นที่ได้รับความนิยมของชาวญี่ปุ่นเช่นกันค่ะอันนี้ เมนูยกมาแล้วนะคะ เป็นขอนไม้นะคะ เดี๋ยวเราต้องกินขอนไม้ทั้งขอนนะคะ เสียงจะเบาขึ้นมาทันที เพราะด้วยความฮารุฮารา
มันแล้วก็พวกเอ่อ พวกเผือกพวกถั่วแล้วก็อันนี้เป็นเอ่อพายครับผมแล้วก็ข้างในมีแฮมข้างในนะครับ
ถั่ว อืม แฮมชีส
ก็เอามาประดับประดาแล้วก็ลองทานข้างบนดูนะครับ
อืม
ทำให้เป็นแบบดอกไม้ในฤดูแบบใบไม้เปลี่ยนสี
ใช่
ก็เป็นการตกแต่งที่เรียกว่าสวยทั้งอาหารตา แล้วก็อาจจะอิ่ม
อืม
ใจ มวลดอกไม้นะคะ
ผมเริ่มจากใบไม้เปลี่ยนสีก่อนแล้วกันนะฮะ
อืมมันคืออะไรนะนี้
โอเค
อันนี้มันครับมัน
มันใช่ไหม
อ่า พี่โอ๊ค
นี่นะครับ ทำจากมันนะ
สวยงามมากมาย
เห็นไหมเอ่ย
นี่สาวแซ่บก็กินใบไม้อันนี้นะคะ
มันใช่ไหม
มันครับ
อืม
ของสาวแซ่บอร่อย
อ่าคือ อร่อยอ่ะ
เค็มๆ
แต่มันน้อยไปหน่อย <laughs> กินอันนี้แล้วกันนะดูน่าจะหวานมีน้ำตาล
อือหือ
อืม นี่นะครับ
ตอนนี้สาวแซ่บก็กินอันนี้นะคะ อันที่พี่โอ๊คกินนะคะ
อ๋อเดี๋ยวให้ดูให้สาวแซ่บดู เหมือนใส่เกลือ
ใช่ เค็ม
อืม อ่าเดี๋ยวให้ดูของสาวแซ่บอร่อยไหม
ๆ อร่อยค่ะ เดี๋ยวหยิบชิ้นต่อไป อันนี้เป็นพาย mini heart ที่มากับแฮมและชีสนะคะ
อืม
ก็เดี๋ยวจะกินค่ะ อืม อร่อยมากเลย
อันนี้กินได้ไหมครับ อืม
ทั้งหมดทั้งมวลกินได้หมดนะคะ
อืมนี่นะครับ กินให้ดูนะอ่าเดี๋ยวสาวแซ่บกินด้วย อืม
กินแล้วนะ
กินพายด้วย
อืม อร่อยมาก
ข้างล่างนี้ก็กินได้
นี่นะคะ เป็นไข่ตุ๋นทรัฟเฟิลนะคะ ที่เสิร์ฟมา ในจานฮารุฮารามาก จานไม้นะคะ แล้วก็ถ้วยเนี่ยเป็น คล้ายๆเงิน วิธีการทาน อุ้ยร้อนนะเนี่ย วิธีการทานก็คือเขาให้ตักจากด้านล่างขึ้นมาด้านบนนะคะ เดี๋ยวเราจะชิม เสียงจะเบาไปเลยนะคะ เพราะว่าในร้านเงียบมาก เดี๋ยวให้พี่อบชิมให้เราดูนะคะ
濃い濃いですよね。
อืม
อืม เดี๋ยวดูใกล้ๆเลย เนื้อเหมือนพุดดิ้งเลยเนาะพี่โอ๊ค
อืม
เป็นไงบ้าง
หอมชีส
อืม
อืม อร่อย โออิชิ
ทรัฟเฟิลอะทรัฟเฟิลอะชิ้นชิ้นซ้ายมือเห็ดทรัฟเฟิลอะ
อืม ลองเห็ดทรัฟเฟิลนะ
อืม
อร่อยอยู่ หอมใช้ได้เลย
โอ้
อันนี้จะเป็นอาหารที่ได้แนวคิดมาจากเมืองอาสึกะ
โอ้สวยงามมากมาย นี่นะคะเมนูจานต่อไปนะคะก็เป็นเมนูอบนะคะซึ่งภายในก็มีปลาและโฟกรานะคะเขาก็เสิร์ฟพร้อมขนมปังฝรั่งเศสขนมปังกระเทียมแล้วก็ butter นะอันนี้ก็จะให้พี่โอ๊บแบบเอาขนมปังกระเทียมนะจิ้มกับของในถ้วยนะคะอืมเป็นไงเสียงกรุบกรับมาก
แข็งเลยนะ
แข็ง
กรอบ
<laughs> ซุปนะคะมีรสชาติแบบไหนเห็นเขาบอกว่าใส่นมในนั้น
คล้ายๆเหมือนพวกนมใช่ อืม เหมือนพวกแกง แกงอะไรสักอย่าง
เหมือนแกงอะไรสักอย่าง
อืมลองชิมดูนะ คนไทยอาจจะไม่ค่อยคุ้นนะวิธีแบบนี้
อืมเป็นไงบ้างพี่โอ๊ค
แปลกไปอีกแบบ
อืม
อืม แปลกแปลกอืม โอเค ส่วนอันนี้เดี๋ยวกินกับ
เนย
เนยใช่ไหม
butter ใช่
ลองดูนะครับ เขาบอกเป็นเอชิเล่ด้วยนะ
คืออันหยัง
แบรนด์เฉยๆ
อ๋อเป็นแบบ
พูดเหมือนรู้เลย เอชิเล่
ปกติเรากินกับน้ำมันมะกอกขนมปังน่าจะอร่อย
อืม อืม
ใช้ได้
ใช้ได้ทำมาร้อนๆเลย
อืม
ขนมปัง
โอเคงั้นสาวแซ่บรีบกินก่อนนะคะเมนูนี้เป็น
อืม
main dish นะคะก็คือเป็นลูกพลับย่างนะเนี่ยอยู่ด้านข้างเสิร์ฟมาพร้อมกับหมูป่าที่ห่อด้านในมากับโฟกานะคะหรือว่าตับห่านอาหารฝรั่งเศสขาดไม่ได้แล้วก็เส้นๆที่อยู่ข้างหน้าก็คือพริกไทยขาวนะคะ อลังการงานฝรั่งเศสในญี่ปุ่นค่ะ โอเค
ชิมแล้วนะครับ
อันนี้พี่โอ๊คมาชิมแล้วนะคะ main dish ของเรา เนื้อหมูป่ากับโฟกรา
ด้านนอกนี่คืออะไรนะครับ
ไม่รู้
อ่ะผักครับเป็นเป็นผักอะไรนะเออไม่ใช่ผักเออเป็น
cabbage หรอ หรือว่าเป็นแป้งพายแน่เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แป้งพายครับแป้งพาย
เอ๊ะ
แป้งพายบาง
เนื้อหมูป่านะ มันกินอะไรแปลกๆเยอะ
ๆ
อืม
แป้งพายครับแป้งพาย
โฟกาไหนดูหน่อยดู
โฟกาอีกแล้ว
หน่อย อืม อาหารฝรั่งเศสขาดไม่ได้นะคะ
อืม ใช้ได้นะ นุ่มมากเลย อร่อยมากเลย
อืม
อืม จานนี้ก็ ซอสมันจะหวานๆหน่อย
อืม โอเค ลองเอาพริก
เดี๋ยวจะลองชิมกับพริกไทยนะ
พริกไทย เออ อันนี้คือเป็นพริกไทยนะคะ เส้นๆ
อืม อันนี้ลองลูกพลับ แบบทอดนะ
กริลกริล
แนบกับแนบกับ
กระทะ
กระทะเหล็กใช่ไหม
อืม
ของเราไม่ใช่สายลูกพลับนะ แต่ว่าหวานดี
อืม
อืม อร่อย
โออิชิเดสกะ
อืม
โอเค
อืม
อร่อยนะคะ คนญี่ปุ่นยังบอกว่าอร่อย คนญี่ปุ่นชอบมาก
โอเค ขอไปกินก่อนนะครับ
เมนูของหวานนะคะ เป็นเค้กสามชั้นนะ แล้วก็อบลุงกำลังจะเอาไปรูดกับช็อกโกแลต แล้วก็มีน้ำมันของแมคคาเดเมียนะคะ นี่ ผู้ชายกับของหวาน เป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
หวานหอม
แต่ตัวเค้กมันเป็นอะไรอะอบลุง แยกไม่ออกแน่เลย
มันมีกลิ่นของกาแฟนิด
อืม
ๆ เหมือนเป็น อร่อยอ่ะ
อร่อย
อืม ให้น้อยไปหน่อย
ให้น้อยไปหน่อย โอเคนี่
อืม เยี่ยมอันนี้เยี่ยมมาก
เยี่ยมมากนะคะ อันนี้เป็นหน้าตาของจานที่ยังไม่ได้ทานนะคะ
อืม
ก็คือเป็นผงช็อกโกแลตนะคะ ที่โรยมาบนจานนะ มีลายสวยงาม
อืม
แล้วก็มีน้ำมันที่หยดก็คือเป็นน้ำมันของแมคคาเดเมียนะคะ ส่วนผลไม้ที่อยู่ตรงกลางก็คือลูกแพรที่แช่ไวน์แดงนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นเค้กนะ ที่มี layer หลาย layer แล้วก็มีช็อกโกแลตผงๆนะคะ เขาบอกวิธีการกินก็คือให้ตักเค้กช็อกโกแลตเนี่ย แล้วก็มารูดกับผงช็อกโกแลตที่ทำลายบนจานนะคะ นอกจากหน้าตาจะสวยแล้ว อิ่มตาแล้ว พุงก็อิ่มด้วย โอเค เดี๋ยวให้สาวแซ่บไปกินก่อนนะ นี่นะคะ ก็ใส่ทุกอย่างรวมกันกินแล้วเด้อ อืม โอชิคาตะ
อืม
อร่อยมาก
すっごい美味しいよね、これ。
そうですね。すごい美味しいです。
うん。
อร่อยมากๆ แม้แต่คนญี่ปุ่นเองก็บอกว่าไม่ใช่อร่อยธรรมดา มันอร่อยมากจริงๆนะคะ
อืม
จะบอกว่าสนนราคาคอร์สเนี่ยที่เรามากินกันอะประมาณคนละ แปดพัน
ไม่แพงเลย
นิดๆ แปดพัน นิดๆนะคะแต่ว่าคุณภาพที่ได้นี่คือแบบคุ้มมากๆ
<coughs> ไม่แพงเลย อืม
ถ้าเราไปกินในเมืองอะมันราคาหมื่นเยนขึ้นแน่นอน อันนี้เราได้วิวที่เป็นธรรมชาติด้วยได้รีแลกซ์ด้วยนะคะ
อืม
เรียกว่าเป็น hidden gems ที่อยู่ในเมืองซากุไรจังหวัดนารานะ เผื่อว่าใครมาเที่ยวนาราแล้วอยากได้ feel บรรยากาศแบบ หรูหราในป่าใหญ่
อืม
ก็แนะนำว่ามาที่นี่วัตถุดิบทุกอย่างก็คือเป็นวัตถุดิบท้องถิ่นที่เขาหาได้จากที่นี่นะคะ อย่างเมนูเมเมนูหลัก ก็คือเป็นหมูป่ากับโฟกาเนี่ย หมูป่าเขาก็ไปเอาจากภูเขานะคะ ที่อยู่ข้างๆรีสอร์ทเนี่ยนะคะ คือดีงามมากจริงๆ ห้องพักเนี่ยก็ดี แต่ว่าวันนี้เรามีภารกิจที่ต้องไปที่อื่นอีกนะ ไม่งั้นเราก็จะพักที่นี่นะคะ ถือว่าคุ้มมากๆ มา relax มา เอ่อฉลอง anniversary หรือว่าในโอกาสสำคัญสำคัญนะคะ
อืม
ที่นี่ก็ตอบโจทย์ กินอาหารหรูในราคาไม่แพง ให้สาวแซ่บไป enjoy ก่อนนะคะ วันนี้ บ๊ายบายค่ะ
めちゃめちゃ美味しいです。
เชฟชื่อคุณโคบายาชินะคะ
อืม
ทำงานมา สามสิบ กว่าปี ก็คือเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับอาหารฝรั่งเศสนะ อาหารทุกจานก็คือเชฟเนี่ยได้เอาประสบการณ์เรียนรู้แล้วก็มาปรับโดยใช้วัตถุดิบของญี่ปุ่น แล้วก็ทำให้อาหารเนี่ยอร่อยอย่างที่พวกเราได้ชิมกันวันนี้นะคะ ถ้าใครอยากมาเจอกับเชฟโคบายาชิก็มาที่นี่ได้ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเชฟด้วยนะคะอาริกาโตโกไซมัส
<laughs> ありがとうございました。
แล้วก็มีมาการอง
แซบโชว์หน่อยมาการองนี่ฉัน ชื่อผู้เชี่ยวชาญเรื่องมาการอง
นางมี มาการอง <laughs> ไม่ได้เชี่ยวชาญหรอกค่ะ
กินมาทุกยี่ห้อไหมเหรอที่ฝรั่งเศส
ใช่แล้ว
อ่ะ
ให้กินขอจิบกาแฟก่อนนะคะ
อ่า
อืม กาแฟงานดี โอเคมาการองเลยแล้วกันนะคะ นี่
มีตรา
ตาประจำตระกูลนะคะ
อ่าชิมให้ดูหน่อยครับ
น่าจะเป็นรสงา เขาเขาตั้งมากับครีมนะ ที่อยู่ด้านล่าง
อืม
กินละเด้อ
อืม
อืม เหนียว คิดว่ามันตากลมไง
<laughs>
เพราะว่าเรามาตั้งสักพัก
อ่า อย่าไปเทียบกับลาดูลี
อืม อุ๊ย รสงา มันมีความเป็นญี่ปุ่นอ่ะมันเหมือนขนมญี่ปุ่นที่แบบใส่งาดำนะคะ
อืม อืม
หวานนิดนึง ถ้าคนไม่ชอบหวานก็ ต้องกินกาแฟคู่นะคะ
อ่ะเดี๋ยวให้คนชอบหวานกินได้ดู
โอเค
ลองอันนี้แล้วกันนะ เหมือนกันดิ
อืม นี่คนชอบหวานนะคะ พี่โอ๊คไม่ใส่แว่นหน้าก็จะโล่งๆนิดนึง
อืมอร่อยเนาะ ใช้ได้อยู่
นั่นเหมือนขนมงา
ข้างนอกอาจจะไม่ ไม่ได้ฟูมาก
อืม
แต่อร่อยอยู่ อืมใช้ได้ครับ
นี่นะคะ เป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ คลุกผงคินาโกะมา เดี๋ยวสาวแซ่บจะกินนะ
อืม
รู้สึกว่าข้างนอกมันเป็นผงคินาโกะ
อืม
ข้างในมันมีความถั่ว มี texture ความเป็นถั่วนิดๆ
มีความโมมิจิด้วยนะ เอ้ยไม่ใช่โมจิโมจิ
เกาลัดไหม
ไม่รู้
ข้างใน ก็ไม่รู้เหมือนกันส่วนอันนี้นะคะ
ไม่เห็น
ตกแต่งมาอย่างสวยงาม ขออนุญาตจะได้ดู
อืม
เกาลัดนะคะ จะรับประทานแล้วนะคะ
อืม
ทั้งหมดเลยนะ
พูดพอเลยรับประทาน เล่นกับคนดูหน่อย เรียนมาแล้วนี่ ได้ไหม
เราจะมีเกาลัดเชื่อมอยู่ด้านบน แล้วก็จะมีคล้ายๆกับเป็นครัชน่ะ เป็นคล้ายๆพาพายครัช มันจะมีรสเค็มนิดๆนะคะ ส่วนตัวเค้กอะ อืม ไอ้พายครัชอะ มันจะมีชีสผสมนิดๆ แล้วก็เค็ม ส่วนตัวเค้กอะ รสชาติหวาน แต่หวานไม่แบบ ไม่หวานจัดอะ ถ้ากินรวมกันมันจะได้สามรสอร่อย
อืม
ถือว่าใช้ได้นะ
อืม
คิดว่าเมนูของหวานเนี่ย เป็นการผสมผสานระหว่างฝรั่งเศสแล้วก็ญี่ปุ่น
อืม
เพราะว่าคนญี่ปุ่นชอบอาหารฝรั่งเศสมาก แล้วก็อาหารฝรั่งเศสในญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าเป็นอาหารราคาสูง
อืม
เอาไว้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองหรือว่าในโอกาสหรือว่าวาระสำคัญนะคะ
อืม
ถือว่าที่นี่ไม่แพงเลยนะ
อืมโอเคครับ
กับวิวอลังการแบบนี้คุ้มมากค่ะ
มีโอกาสก็แวะมานะ ถูกมากเลย
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ